เดาชื่อน่าจะชื่อป๊อปใช่ไหม
ใช่ค่ะป๊อปรู้ได้ไงใช่ค่ะป๊อปรู้ได้ไง
อ๋อเมื่อกี้คุยกันแล้ว
อ๋อ
ครับ
ตกใจ
ชื่อป๊อปนะครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ27ค่ะ
อันนี้เป็นคนจังหวัดไหนครับ
เป็นคนเพชรบูรณ์ค่ะบ้านอยู่เพชรบูรณ์
บางคนเขาบอกว่าเรื่องการถามอายุเงี้ยมันไม่สมควรถามป่ะผู้ชายเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวค่ะปกติเลย basic เลย
Okay.
ใช่
ถ้าเกิดตัวเลขมากขึ้นแล้วเขามาถามเงี้ยเริ่มแบบเริ่มนะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบคนมีอายุค่ะ
มีอายุถ้าไม่มีอายุก็แบบ2 ขวบ
เด็กไปเด็กไป
ครับอันนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
27ค่ะ
อันนี้35แล้วครับ
35 35
ใช่เยอะไหมชอบไหม
กำลังดีค่ะกำลังดี
ครับแล้วก็สเปคผู้ชายครับ
สเปคผู้ชายเหรอคะชอบคนที่ทัศนคติใหม่ทัศนคติมาก่อนค่ะเรื่อง
สูงกว่า
เรื่องหน้าตานู่นนี่นั่นมันเป็นแบบ first impression อยู่แล้วเราก็ต้องชอบคนที่เขาดูดีอยู่แล้วใช่
First impression ทัศนคติดีเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตัวเองวันนี้อากาศไม่ร้อนเลยนะว่าไหม
อืมฝนคงจะตกแหละ
ดีไหม
ดีค่ะ
ครับ
อือหือ
เออเปล่าครับ
อ่ะ
<laughs> อันนี้โสดหรือเปล่าครับ
มีแฟนค่ะมีแฟนแล้ว มีแฟนค่ะมีแฟนแล้ว
แย่เลยมีแฟนแล้วนะครับ
อ้าว
มีแฟนแล้ว
ใช่ค่ะมีแฟน
คบกันมานานหรือยังครับ
เออเพิ่งจะ8 เดือนค่ะ 7-8 เดือน
8 ปีอ๋อ 8 เดือน
7-8 เดือนใช่
7-8 เดือนมื้อแรกที่แบบเหมือนไปเดทกันอะไรเงี้ยครับมีจำได้ไหม
จำได้ไหมจำได้ร้านเหล้าเลย
โอ้ร้านเหล้าแล้วใครเลี้ยงครับหารกัน
คนละโต๊ะค่ะคนละโต๊ะ
คนละโต๊ะ
ใช่เพื่อนเขาเพื่อนเราประมาณนี้
อ๋อแล้วก็มาเจอกันเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเกิดถามไปถึงเรื่องการแต่งงานนะครับเรามีแบบสินสอดไหมแบบในใจ
อือฮึ สินสอดของเราที่เป็นตัวเลขอะเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วถ้าเกิดไม่มีสินสอดให้ผู้ชายอ่ะเราก็เลือกแต่งงานไหมหรือว่าไม่เอาหรือยังไง
ถ้าเขาไม่มีสินสอดให้เรา
ใช่
ถ้ารักก็คือรักค่ะ
นี่รักก็คือรักหลงก็คือหลงเอ้ยร้องต่อหน่อย
เออลง อ่าฮะ พอแล้วอะ
เคยแบบแอบชอบเพื่อนสนิทไหมครับ
เพื่อนสนิทไม่เคยค่ะไม่เคยแอบมองเพื่อนสนิทยังไม่เคย
แล้วเวลาคือเพื่อนสนิทเดินมาก็ชนเลยถ้าไม่มอง
Okay.
ก็ปกติค่ะ
เอาจบเลยครับโอเค
ทักทายปกติ
โอเคโอเคอยากถามว่าคำพูดไหนของผู้ชายที่แบบไม่น่าเชื่อที่สุดเลยที่แบบเจอมาบ่อยๆกับแฟนก็ได้กับแบบเพื่อนเพื่อนผู้ชายก็ได้แบบของผู้ชายน่ะโอ้โหมันพูดคำนี้มาก็คือแม่งเชื่อไม่เคยได้เลย
นอนแล้วนะ
นอนแล้วนะ
ใช่
แต่ว่าไม่นอนนะ
ใช่
นอนน้อยแต่นอนนะ
อ่าแบบนั้นเลย
ทำไมครับ
แบบนั้นเลยก็ด้วยความที่แบบนอนแล้วนะบางทีเราเคยมีเหตุการณ์ที่แบบนอนไม่จริงอะ นอนไม่จริงแอบไปคุยแอบมี contact ที่อื่นแอบออกไปที่อื่นแอบไปกินเหล้าแอบไปเที่ยวแอบไปเล่นเกม
อืม
นอนแล้วนะไม่มีอยู่จริงค่ะ
อืม
ใช่สำหรับบางคนนะบางคนเออแต่เราค่อนข้างที่จะระวังกับคำนี้
อืม อืม
Okay.
มันน่าคิดนะครับมันพูดไปแล้วมันก็นะใช่ไหมครับแล้วแบบว่าวิธีอ้อนนะครับอ้อนผู้ชายแต่สมมติผมเป็นแฟนก็ได้อ้อนหน่อยได้ไหม
คิดถึงเขาเปล่าแค่นี้เลย
<laughs> โอเคครับฝาก warp ดีกว่า warp
โอเคค่ะก็
ของป๊อปนะครับ
IG นะคะ การพีช KANN ค่ะ PICH
โอเคแชทแซด
ชัดเลย
แซดนะครับ โอเคบ๊ายบายขอบคุณครับครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ